ชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาพังะวังระสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอันทวีสตินะนายากาสัพเพปฏิทิโตไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนา สังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสัมภคุนาการโรหะทะเยเมอะนุรุตโทสีรีปุตโตจะทักกิเนโกทันโยปิติภาคาสมิงโครัมราโนจัวามะเกทักกิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสปจะมหาเทจัมหานาโม อุพาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิทิพาคัสมิงสุริโยปะวะปะพังกะโรนิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโนมุนิปุงขะโวกุมาระกันสปโปเทโรมาเหสีจิตตาวาทโกโสมัมหังเทะวะเนนิจังปติทาสิคุนากะรโร ปุญโนโังคุรีมาโรจะอุปาลีนันทศีวรีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติระกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาสกาเอตาสีติมหาเทราชิตาวันโตชินโนรสาชรันตารีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาระตนางบุญ พระโตอาสีทักขิเนเมตสุกตาทัาขันทัชัดคังปัญชโตอาสีวาเมอังคุริมากระรังขันธโมระปะลิตันจาอาณนาะอาญานาติยะสัตสุตกังอาเสอากาเสชะทะนังอาสีเสสาปาการะสันติตา ชินานาวะระสัญยุตาสตัมตมปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรันนุปัทวาอาเสสาวิณยังยันตุอาน,านันติชินเตชาสาวะสะโตเมสกิจเจนะสทาสันสัมพุทธปัญชเรชินปัญชระมัทหิวิหารันติมหิตเร สัทาปาเรนตุมาสัมเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขิโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิปันทปันถวโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรยโยสันธรรม,มานุพานุภาวะปาริโตจะรามิชินปัญเชร พาหุงสหาสมาพินินนิตสาวนุนันทังคีรีเมคารังอุทิตโคระตะเสนมารังทะนาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมะขารานิมาราติเลกะมะพิยุนะตัสสะพังรันติงโครัมปนาภาวะกามะคมะ,ะมะักทันทะยัง ยักขังขันทีสุทันทวิทินาชิตตวะมูนิมโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานินาราคิริงคทชาวรังอติมันตะภู ตังทาวันคิจากกรมสนีวสุธารุนันตัมเมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชายามคารานิอุคีตาขาดธรมติหัดทสุธารุนันตันทาวันติโยชนะประถังคุริมารวัน ตังอินทีพิสังขตมโนชิตาวามุนิโทตันเตสสาภวตุเตชยมาคารานิกันตวานะกันทรมุทธรังอิเว อีวะคมพีนียาจิจายะทุตทวจานังชนะก,กายามันเตสันเตนโสมาวิธินะชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเะะต,ตชยามาคาราณิสัจจังวิหายามติสัจจกวะทะเกตุงวาทาปิโรปิตามนานังอติอัตภูตังปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโทตัน เตชะสาภวตุเตชยมครานินันโทปนันทพุทธคังวิปุ t h a งมหิตทิงปุญเตนาเถระพุชเคนธะมาปยันโตอินทูปเทสวิทินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมครานิทูกาหาทีที่พุชเคณสุทันทหัตทางพัมมังวิสูที่ชุติมิทิภกาพิ ทานังยานาคเทนวิธินาวิยานาคเทนวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมาครานิเอตาปิพุทธทชายมังคราอัตคา,าทาโยวาจโนทินาทิเนาสารเตมะตมันทีหิตตวานเนกวิวิธานิจุปัน ขาวานิโมครังสุขังอธิขือยานโรสปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายาสะ พระปานินางปูเรตวาปารมีสัมภปันโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะจวันเชนะโหตุเตชยมังคารังชยัะโตโพธิยามูเรสัก,กยานังนันทิวตนโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัะสุชยมังคเรอปาราชิตปัลัง เกศเสปทวิปูคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนะขันตังสุมังคารังสุปพาตังสุหูติตังสุขโนสุโมโหโตจะสยิทังพระมจาริสุปทากีนังกายกรรมวาจากรรมังปทากินังปทากีนัง มโนกรรมังปณีทีเตปทาฐคีณาปทาฐคีนานิกันตวานรพันตันเทปทาฐคีเนภวตุสาพมังคารังรักขันตุสาะเทวตาสาะพุทธานุภาเวนัสธาสุธีภาวนตุเตภวตุสาพมังคารังรักขันตุสาะเทวตาสาพระธรรมานุภาเวนะ ทตาสุธีพระวันตุเตพระวตุสาพมังคารังรักขันตุสะพระเทวตาศพพสังคานุภาเวนสธาสุธีพระวันตุเตยาเทวตาสัน,นิวิหารวละวาสาิสินีปูเรมะเรโพธิมะเรตหิงตหิงตาธรรมธาทเนนะพระวันตุปูชิตา สติงกโรเตทวิหารมันทเรเทราจะมัชานวาวกาจะพิกโวสารามิกาะนะปะตีอุปสากาคามาจะเทะสานิขามาจะอิสราสัมปาณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะราพุทช,ชาเยปีจะอันทะสัมภะภาวา สังเสธชาตาอัตโวปะปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกข,ขันสะกโรตุสังขยังทาปจิจิจิรังสตังธรรมโมธรรมธราจะปุปคะราสังโคโหตุสมังโควะอัตถายะจาหิตายะจะอัมเหรัก ลักขตุสัมพุทธโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุฒิิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอะริยมปะเวทิเตปะสันโนโหตุสับเพปิปานิโนพุทธศาสสเนสัมมาทารังปะเวฉันโตกาเรเทโวปะวัสสันตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุ เมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนินิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพทาทุกขันปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมปะทางสัพเพเทวานุมโมทันตุสัพสัมปิติสัิติยาทานังทะทันตุสันทายะรีรังรักขันตุสัพทาพระวานาพิระตาหูตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระรัตปตาปเจกานันจะยัพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันตุสัพอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสโหตุสัพพังสุมังขารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุงคารังรักขันตุสัพเทวตาโหตุสัพโหตุสัพพังสุมงคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังคานุภาเวณะโสทีโหตุนิรันตรง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาใยด้วยการสวดสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน